สวัสดีค่ะ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้เจ้เจี๊ยกสิพามาปลูกบักเขือค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าเจ้เจี๊ยกปลูกแบบใดค่ะ อาจสิบ่คือหมู่เด้อค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แนวสิเตรียมก็มีกระสอบค่ะ มีกระสอบ มี มีต้นพันธุ์บักเขือแล้วก็ดินเนาะค่ะ ดินเตรียมปลูกค่ะ ไปค่ะ เจ้เจี๊ยกสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะกระสอบ เจ้เจี๊ยกใส่กระสอบข้าวเปลือกเด้อค่ะ เจ้เจี๊ยกว่าเพิ่นค่อนข้างสิพอดีเนาะ เจ้เจี๊ยกก็สามารถยกไหวค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่ดินเนาะ ค่ะ กระสอบนี้เจ้เจี๊ยกบ่ได้เจาะเด้อค่ะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกว่าเพิ่นสามารถน้ำซึมออกได้ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้หนาแรงเนาะ นี่ค่ะ ส่วนดินนี่นั่นเจ้เจี๊ยก เอาดินเอาเอาหญ้าเอาใบไม้นะคะ เจ้เจี๊ยกเอาไปกองไว้นำกันเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดความสะอาดนะคะ บัดนี้ก็ พอโดนไปเพิ่นก็ย่อยสลายค่ะ ย่อยสลายแล้วเจ้เจี๊ยกก็ ไปเอามาไว้เนาะค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกสิเอาเวลาว่างบางส่วน ไปเอาออกค่ะ ไปเอาใส่กระสอบไว้ไปเตรียมปลูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ทุกปีค่ะ เจ้เจี๊ยกสิเฮ็ดแบบนี้เนาะ เวลาเราเอามาใส่เราก็สิเอาง่ายหยิบง่ายค่ะ แล้วก็เอาส่วนใหม่ไปไว้คือเก่าค่ะ นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยก เจ้เจี๊ยกใส่ขี้เถ้าไปนำด้วยค่ะ ขี้เถ้าที่เราดังไฟยามดังไฟแล้วค่ะ มันสิเป็นถ่านเป็นหยังเนาะเราก็เอามาผสมค่ะ เอามาผสมใส่เนาะ แล้วก็สิได้มาประมาณนี้ค่ะ เจ้เจี๊ยกเฮ็ดไปบางส่วนแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกย้านมันโดนค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เฮ็ดให้เบิ่ง ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาใส่ เจ้เจี๊ยก ใส่ไปหลายสอบแล้วค่ะ มื้อวานก็ปลูกค่ะ มื้อวานปลูกบักเขือยาวเจ้เจี๊ยกลืมถ่ายค่ะ ปลูกไปแล้วค่ะ บ่หลายต้นดอกค่ะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกเพาะ พวกนี้อย่างละนิดละหน่อยเนาะ ปลูกไว้ถ้ากิน เคยปลูก หลายต้นอยู่ค่ะ แต่บางปีนะคะก็สวยค่ะ แต่ว่า เจ้เจี๊ยกว่าสิปลูก อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เพราะเราได้มีทุกอย่างเนาะ นี่ค่ะ เราบ่ต้องใส่เต็มดอกค่ะ ใส่พอประมาณเนาะ เหลือไว้ เหลือไว้จักหน่อย แล้วก็ พันปากกระสอบลงค่ะ เดี๋ยวเจ้เจี๊ยกเอาไปวางเด้อ เจ้เจี๊ยกก็สิเอาใส่ เอาใส่ให้เพิ่นพอดี ให้เพิ่นดูว่าพอดีค่ะ บ่ต้องใส่เต็มแรง ไปเบิ่ง อันนี้ พาไปเบิ่งเจ๊เจี๊ยกสิถือกล้องได้บัดนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะที่เจ๊เจี๊ยกเตรียมไว้แล้วเนาะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกสิปลูกบ่กี่ต้นดอกค่ะมื้อนี้เพราะว่า มื้อวานนี่เจ๊เจี๊ยกก็ปลูกไปแล้วเนาะส่วนหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ว่าเออคือบ่มาถ่ายเฮ็ดคลิปก็ได้เจ๊เจี๊ยกลืมค่ะ บัดนี้ ปลูก เอามันที่มัน มีนี่ล่ะค่ะ บัดนี้ เดี๋ยวเจ๊เจี๊ยกสิตั้งกล้องกันเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง กำลังหัดค่ะเจ๊เจี๊ยกสิ สิหัดให้น้องมาหัดให้เจ๊เจี๊ยกไปหลายกว่านี้อยู่ค่ะแต่ว่าน้องยังบ่ทันว่างเนาะน้องยัง ยังยุ่งอยู่กับการ สิเข้านั่นล่ะค่ะสิเข้ามหาลัยน่ะค่ะ ไปสอบค่ะไปสอบแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มั่นใจว่าสิได้บ่ได้เนาะ นี่ค่ะ เจ๊เจี๊ยกสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า อันนี้เจ๊เจี๊ยกพันลงค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากเติมดินเติมหยังเราก็สิได้ จะเลื่อนขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอาประมาณนี้ก่อน แล้วก็เจ๊เจี๊ยกก็สิ สิสิปลูกบ่เลิกเด้อค่ะ นี่คือนี่คือบักเขือที่เจ๊เจี๊ยก เพาะไว้ค่ะเพิ่นใหญ่แล้วค่ะเพิ่นใหญ่ ใหญ่แรงเจ๊เจี๊ยกว่าแต่ว่าก็ต้องปลูกเพราะว่าถ้าให้หมดฝนนั่นคือสิบ่เบิด เจ๊เจี๊ยกก็สิปลูกจั่งซี้ค่ะ เอาลงไปเลยเนาะ เอาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บ่ต้องถมเพิ่นเลิกแรงก็ได้ค่ะขอให้เพิ่นรากเพิ่นเดิน กดลงจักหน่อยค่ะ กดลงจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าต่อไปเราอยากใส่ปุ๋ยใส่ใส่ขี้งัวหรือว่าใส่ดินเพิ่มเราก็เพิ่มได้ค่ะ นี่แหละค่ะ บัดนี้ก็ เจ๊เจี๊ยกสิเอาอีกต้นหนึ่งค่ะ มาต้นนี้ค่ะบัดนี้ เจ๊เจี๊ยกบ่เอากระสอบใหญ่ค่ะเพราะว่าคันเพื่อนๆ ผู้ใดเพิ่นว่ากระสอบน้อยก็ เป็นกระสอบใหญ่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าเจ๊เจี๊ยกว่าเจ๊เจี๊ยกเอาบ่ไหวเนาะมันหนัก เอาซ้ำ เอาซ้ำเจ๊เจี๊ยกเฮ็ดได้แล้วก็เจ๊เจี๊ยกว่ามันก็บ่ได้น้อยแรงเนาะ ปลูก ปลูกบักเขือปลูกผักสวนครัวใส่กระสอบมันมีข้อดีค่ะ คือว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่หยังมันสิสามารถอยู่ในกระสอบอย่างเดียวค่ะบ่ได้ไหลถิ้มเนาะ ดูแลก็ง่ายค่ะ นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกปลูกให้เบิ่ง เจ้เจี๊ยกคิดว่าเพิ่นสิบ่ตายดอกค่ะ เพราะว่า เพราะเพิ่นว่าสิเพิ่นสิบ่ตายนั่นเพิ่นอยู่สูงแล้วเนาะ กดลงจักหน่อยค่ะ แล้วก็เอาดินมาถม เพิ่นพอปลูกแล้วค่ะ แต่ว่า คันแม่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสูงแรงก็ เด็ดยอดเพิ่นก่อนก็ได้ค่ะ ให้เพิ่นรากเพิ่นเดินก่อนก็ได้ค่ะ เราจั่งเด็ดก็ได้ ให้เพิ่นเป็นพุ่มเนาะ ค่ะ เจ้เจี๊ยกมักสิปลูกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ระยองนั่นเพิ่นหลายฝนหลายกว่า ส่วนมากสิมีแต่ฝนล่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ แต่ว่าก็มีอยู่ค่ะบางปีที่เพิ่น เพิ่นอันนั้นเพิ่นบ่ค่อยตก ปล่อยให้ เราได้ทำมาหากินแหน่อยู่ก็ ก็มีบางปีค่ะ เจ้เจี๊ยกเคยปลูกพริก ได้ผลค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เราก็สามารถ เอาอันนี้ขึ้นได้ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้เจี๊ยกในเด้อค่ะ เพราะเป็นกำลังใจเนาะ เจ้เจี๊ยกอยากเฮ็ดคลิป บ่ต้องยาวแรงค่ะย้านเพื่อนๆเบื่อเนาะ แต่ว่าเราก็เฮ็ดบ่ทันเป็นก็ ก็เฮ็ดประมาณนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าต่อไปเฮ็ดเป็นก็ ก็สิง่ายขึ้นเจ้เจี๊ยกคิดว่านะ ก็เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้เจี๊ยกในเด้อค่ะ พอเป็นกำลังใจเนาะ บัดนี้ค่ะ เจ้เจี๊ยกก็สิ ลาไปก่อนเด้อค่ะบัดนี้ ให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปเจ้เจี๊ยกก็เลย สวัสดีค่ะ